ดีม ตอนพักเที่ยง เธอใช่ไหมที่เข้าไปใช้น้ำร้อนในห้องฉัน
ค่ะ หนูเอามาม่าไปต้มกิน น้ำร้อนที่ห้องของแม่บ้านหมด คุณอันเคยบอกว่าถ้าน้ำร้อนของแม่บ้านหมด ไปเอาที่ห้องของคุณอันได้นี่คะ
ไม่มีมารยาท ใช้ของคนอื่นไม่บอกก่อนได้ยังไง ถ้านิสัยแบบเนี้ยฉันทำงานด้วยไม่ได้หรอกนะ
คุณอันจะไล่หนูออกเหรอคะ หนูขอโทษค่ะ งานนี้สำคัญกับหนูมาก อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
คุณอันคะ อย่าไล่ดีมออกเลยค่ะ ดีมเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ เข้ามาทำงานคนเดียวในเมือง กว่าจะหางานทำได้ไหนจะจ่ายค่าเช่าห้องไหน
พอได้แล้วค่ะ ฉันไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้น แค่เรื่องมารยาทพื้นฐานง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้ แต่อีกแค่หยิบน้ำร้อนก็ยังไม่บอก ต่อไปเนี่ยจะไม่หยิบเงินฉันไปใช้เหรอ
หนูไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะคุณอัน ขอโอกาสให้หนูอีกสักครั้งเถอะนะคะ หนูต้องหาเงินไปให้แม่ แม่หนูไม่สบาย หนูต้องเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล
ที่นี่ที่ทำงานนะ ไม่ใช่สถานสงเคราะห์ ถ้าไม่มีมารยาทไม่ทำตามกฎ ก็ไม่ต้องทำงาน เก็บข้าวของแล้วออกไปได้ละ
ไม่ต้องห่วงนะดีม เดี๋ยวพี่ไปคุยกับคุณอันให้
ไม่มีประโยชน์หรอกพี่ เดี๋ยวพี่ก็เสือเพราะหนูเปล่าๆ
ไม่เป็นไร คุณอันคะ
คะ
เรื่องดีมนะคะ ดีมเขาเป็นคนขยันมากเลยนะคะ ไม่เคยขาดงาน ไม่เคยมาสาย เห็นแก่ความขยันของดีม อย่าไล่ดีมออกเลยค่ะ
คุณไปคะ ฉันเป็นหัวหน้านะคะ ลูกน้องทำงานยังไงทำไมฉันจะไม่รู้ เพราะดีมเขาเป็นคนขยันไงคะ ฉันถึงต้องไล่เขาออก
แม่ หนูได้งานทำแล้วนะ ถึงหนูจะจบแค่ม.6 แต่เจ้านายเข้าใจดีกับหนูมากๆเลย เขาให้เงินเดือนหนูตั้งเยอะแน่ แถมพี่ที่ทำงานเขาก็ดูแลหนูอย่างดี แม่ หนูไม่เรียนแล้วนะ หนูจะทำงานส่งเงินให้แม่และพ่อ และหนูจะเป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่เอง
ไม่ต้องห่วงแม่หรอกนะลูก ดีมไปเรียนต่อเถอะ พ่อกับแม่จะส่งหนูเรียนเอง แม่อยากให้หนูมีงานดีๆทำ มีอนาคตที่ดีกว่านี้นะลูก
แม่ หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่เรียน แล้วก็เลิกส่งเงินมาให้หนูได้แล้ว หนูรำคาญ
การศึกษาสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยนะคะ ถ้าดีมยังทำงานต่อ เขาต้องเสียโอกาสทางการเรียน และทำลายอนาคตของตัวเอง ปัญหาทางครอบครัวของเขาเนี่ย ฉันรู้หมดแล้วค่ะ ส่วนเรื่องการเรียน ฉันจะเป็นคนจ่ายเงินค่าเทอมให้เขาจนกว่าจะเรียนจบ ฉันมีประชุมงานต่อ รบกวนคุณไปเอาของให้ดีมด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนดีม คือจะไปแล้วเหรอ คุณอันฝากกล่องนี้กับซองน้ำตาลให้น่ะ ต่อไปถ้ามีอะไรก็โทรหาพี่นะ
ขอบคุณนะคะพี่ที่ดูแลหนูเป็นอย่างดี ไว้หนูจะโทรหานะคะ
จ้ะกลับบ้านดีๆนะ
ฉันรู้ว่าดีมเป็นคนขยัน อดทน อยากหาเงินช่วยที่บ้าน แต่ดีมควรไปเรียนต่อนะ เพราะการศึกษาจะช่วยให้ดีมมีอนาคตที่ดี จำไว้นะ ต้นทุนชีวิตของคนจนคือความรู้ ในนี้มีเงินอยู่20,000ถือว่าบริษัทให้ยืมก่อน เอาไปรักษาแม่ก่อนนะ และส่วนค่าเทอมฉันจะออกให้เอง ถ้าเรียนจบแล้ว และไม่รังเกียจบริษัทนี้ จะกลับมาทำงานที่บริษัทนี้ต่อก็ได้นะ ฉันจะหาตำแหน่งที่เหมาะสมให้ เพราะที่นี่ต้อนรับคนกตัญญูเสมอจ้ะ